ครับมาดูนะครับนี่ ตัวจริงเสียงจริงนะครับลงคันนาเลยนะครับวันนี้ ไปแล้วนี่ นี่ ดูของจริงครับนี่ โอ้โอ้ นี่ของจริงครับนี่ นี่ของจริงนะครับนี่ นี่นะครับสองเทอร์โบนะครับลุยคันนานะครับนี่ ดูดิว่า นี่ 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 เสียงหลงเลยนะครับ มาดูกันครับว่าของจริงเป็นไงเนี่ย นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะคอมเป็นคนขี่เองนะครับเนี่ย มาดูกันพังไม่พังเนี่ย ไม่ใช่สิงมือคีย์บอร์ดนะครับ นี่ นี่ดูแล้ว นี่ดูแล้วครับนี่ นี่ดูแล้วครับนี่ นี่ของจริงมันต้องอย่างนี้ สุดยอดแล้วลูกพี่ นี่ตัวจริงคนขับนะครับนี่นี่แชมป์ประเทศไทยนะครับนี่
เรื่องเลย
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
จางไม่ได้
มันลื่น
ลองขับไปล
ไม่เอาไม่กล้า
ไม่ลง
ไม่กล้า
อะไร ดูนี่ว่าความร้อนเดินป่ะ
เป้งเช็คความร้อนหน่อย
ร้อนเลย
ดูอะไรเรียบร้อย ครับเรา
ปั่นคิดเลย
ดูแล้วครับทางนี่อันนี้ตัวจริงนะครับนี่เสียงจริงเป็นคนขี่
ไม่เคยขับเคยขับครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับนี่ ความร้อนครึ่งหนึ่งใช่ไหมโอ้สุดยอด
เปิดแอร์ขับ
เปิดแอร์ด้วยโอ้สุดยอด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 
เปิดแอร์ เปิดแอร์ขับเลยเหรอเปิดแอร์ขับ
นี่นะครับ ของจริงนะครับ เป็นไง สุดยอดนะ สุดยอด
มันเข้าไม่ได้จังหวะเกียร์ไม่ได้
ไม่เข้าไม่ทัน
ทันแต่จังหวะเกียร์มันเดินไม่ได้
โอ้โหเราแบบเข้าไม่ทันอ่ะ เอ็งนั่งไปกลัวปะ
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวแล้วมันไม่เร็ว
โอ้โหไม่เร็วอะไรข้างนอกอย่างเร็วเลย
หรอ
เออ
ไหนนักวาลงเดินนักวาลงไปดิ พอแล้ว